ได้เห็นว่าออกมา เดี๋ยวแม่จะส่งไปเกิดละอย่าทรมานเลย ไม่ทรมานละ ไปที่ดีๆนะคะไปเป็นพรหมละเป็นเทวดานางฟ้าชั้นบนให้หมด อย่ามาทำลายร่างสังขารนี่เลย โดนกดด้วยน้ำมันโดนคนสักไปหมดเลยอ่ะ กักขังอ่ะ โดนกักขังอ่ะ โดนบังคับ มาอยู่ในร่างนี้วิญญาณอ่ะ เดี๋ยวแม่ส่งไปเกิดใหม่ละ ทุกทรมานเนี่ยถูกบังคับมาให้อยู่เนี่ยทำลายชีวิตนี้เลยอ่ะ ใช้วิชาอาคมอ่ะ เดี๋ยวแม่ส่งไปเกิดนะลูกนะไปเกิดใหม่พ้นปลอดภัยหมดวิบากกรรมกันแล้วนะ หนูได้ไปเกิดใหม่แล้วนะลูกนะ
สาวคำพาชูทองค่ะ
มาจากไหนครับ
จากบางใหญ่ค่ะ
บางใหญ่
ค่ะ
มีปัญหาอะไรถึงมาหาอาจารย์แม่
ก็เรื่องที่ว่าเราทำประสบ ทำธุรกิจอะไรก็ล้มเหลว แล้วก็ เหมือนจะดีกับไม่ดี เหมือนจะดีกับไม่ดี เพราะว่าตอนนี้เหมือนโดนกระทำครอบครัว หลายๆเรื่องคือเราต้องออกจากบ้านมาเลยนะคะ
สิ่งที่คุณแม่ทักเนี่ยมันตรงกับความเป็นจริงของเราไหม
ตรงค่ะ
อย่างเช่นอะไรบ้าง
ก็เรื่อง อาชีพแล้วก็การเงินแล้วก็สุขภาพ
แปลกใจไหมว่าอาจารย์แม่รู้ได้ยังไง เคยไปดูหมออะไรที่อื่นไหม
เคยค่ะ
ครับ
เคยไปตามตำหนักแล้วก็ไปเดินตามสายดำแล้วก็ถูกกระทำมานี่แหละค่ะ เอาจนหมดเนื้อหมดตัวไม่เหลืออะไรเลย
แล้วที่เคยไปมาเหมือนที่อาจารย์แม่
ไม่ค่ะไม่เหมือนค่ะ
ไม่เหมือนมันต่างกันยังไง
ต่างกันตรงที่ว่าถ้าเราไปตามตำหนักเขาก็จะแนะนำให้เราแก้โดยที่ว่าสะเดาะเคราะห์ทีนึงก็2,000 3,000ให้เราก็ต้องดิ้นรนหาเงินตรงนั้นไปใช่ไหมล่ะคะแต่อาจารย์แม่ก็คือ ชี้แนะแนวทางแล้วก็ ไม่ได้เรียกร้องอะไรเลยช่วยอย่างเดียวค่ะ
อาจารย์แม่บอกไหมว่าอะไรในตัวเรามีอะไร
บอกค่ะ บอกว่าคนที่ทำของใส่ก็คือ มีพายแล้วก็มี แม่ตะเคียน ที่เขายัดใส่มาให้นะคะ แล้วอาจารย์แม่ก็แก้ให้
คุณแม่หมายความว่าคุณแม่ตะเคียนอยู่ในตัวเรา
ใช่ค่ะ
แล้วมีอะไรอีก
ก็มีเป็น วิญญาณที่อาจารย์สักน้ำมันนะคะแต่เขาโดนของที่ว่าพอไปทำของให้ลูกศิษย์แล้ว เหมือนแบบรักษาศีลไม่ได้ก็ของเข้าตัวเขาเขาก็เกิดเสียชีวิตนะคะ
และส่งผลยังไงต่อนิสัยใจคอของเราไหมที่เราโดนมา
ก็เป็นคนที่เห็นแฟนไม่ได้หงุดหงิดแล้วก็เหมือนแบบ เราทำอะไรก็ไม่ได้อะไรอย่างนี้ไม่ได้หนังใจก็จะวีนจะอะไรอย่างนี้แล้วก็ประมาณเวลาโพเพ มันเราเหมือนจะเหมือนแบบไม่ใช่ตัวของตัวเราอะค่ะ
เป็นมานานอย่าง
เหมือน ก็ ประมาณเกือบ3 ปีแล้วค่ะที่อยู่เนี่ย
รักษามาหลายที่แล้ว
ก็ไปตามตำหนักอะค่ะเขาก็บอกว่ามีองค์ให้เราไปรับขันรับอะไรอย่างเงี้ย แต่ไปรับมาก็เหมือนจะดีแต่พอสักพักนึงก็เหมือนเดิม
เห็นหลังจากอาจารย์แม่เคลียร์รักษาอะไรให้เรารู้สึกยังไง
โล่งค่ะเพราะว่าตอนแรกที่เห็นอาจารย์แม่เหมือนจะพอเดินเข้ามาที่คลินิกใช่ไหมคะก็เห็นหน้าครั้งแรกนี่เหมือนจะหนีอ่ะอยากจะวิ่งหนีหายใจไม่ออกแล้วเหมือนจะวิ่งหนีแต่พออาจารย์แม่เคลียร์ให้อะไรเรียบร้อยแล้วก็โล่ง
โล่งเหมือน
โล่งนี่คือเหมือนแบบว่าตอนที่นั่งอยู่ในห้องนั้นใช่ไหมคะก็จะปวดหลังปวดแขนปวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะหนักตัวไปหมด พออาจารย์แม่จัดรักษาให้ก็ดีขึ้นเลยค่ะ
ขณะที่อาจารย์ไม่รักษาให้รู้สึกตัวไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
รู้สึกตัวแต่ก็บังคับตัวเองไม่ได้ค่ะ เหมือนแบบ เหมือนเราอยากจะหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยที่ออกมาตอนที่เป็นอาการเนี่ยค่ะ แล้วก็พอสักพักนึงบอกว่าจะส่งวิญญาณแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนอยากจะร้องไห้ออกมา
ไม่ได้คิดไปเองแล้วใช่ไหม
ไม่ค่ะ
อุปทานไม่มีอุปทาน
ไม่ค่ะ
มีคนเขาบอกว่าถ้าเรื่องอย่างนี้เรื่องงมงายคิดยังไง
ไม่ได้งมงายนะคะแต่คือแบบ แต่ก่อนเนี่ยหนูก็ไม่เชื่อแต่พอมาเจอกับตัวอย่างเงี้ย แต่ก่อนหนูก็บอกแกล้งอุปทานไปเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเจอจริงๆไม่ใช่ค่ะ
และอยากฝากอะไรคนที่มีปัญหาอย่างเรา
ก็อยากให้ทุกคนที่เจอประสบปัญหาชีวิตก็ให้ลองมาปรึกษากับอาจารย์ดูนะคะอาจารย์แม่ช่อแก้วนะคะ เพราะกว่าหนูจะมาตรงจุดนี้ได้ก็สุดยอด ก็ แบบกว่าจะมาเจอได้นี่สุดๆเหมือนกัน
ตอนนี้โล่งมีชีวิตใหม่
โล่งค่ะใช่ค่ะ
มั่นใจว่ามี หลังจากนี้ชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลง
มั่นใจเพราะว่าอยู่
มั่นใจ
<coughs> ใน YouTube แล้วก็จากคำล่ำลือที่คนใกล้ตัวค่ะเขามาแล้วมา เล่าให้ฟังเป็นยังไงอะไรบ้างอย่างเงี้ย
แล้วมาที่นี่สมกับคำล่ำลือไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังค่ะ
ขอบคุณครับ